ตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งงามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะ แปลงเนี้ยเราพึ่งลงดินไปเนี่ยประมาณ5วันเมื่อก่อนที่แปลงเนี้ยเราใช้ปลูกไ้หญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทําให้ดินมันเสียการปลูกผักเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมากนะแต่ดูฮะนี่คือพืชห้าวันนะครับเขากินปุ๋ยแล้วรากเขาได้สามารถหากินได้ปกติแล้วแค่เพียงระยะเวลาห้าวันดูสภาพต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับว่าดินไปนเนี่ยมันเค็มด้วยเห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยเนะนี่ยเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะทั้งๆท,ที่มันเก็บมานานเลยเนี่ยลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะเข้าใจไหมทั้งๆท,ที่มันเก็บมานานนะครับตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งงามทําไมผักนี่มันมันทิ้งงามแล้วก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูกปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะเมื่อรู้ว่าดีเนี่ยจะไม่บอกต่อใครก็จะแกะฉลากกันทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้รากออกเยอะเยอะให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอกต้องใช้คู่กับน้ำหยดครับจุดเด่นของเทคโนโลยีแบบน้ำหยดคือปล่อยน้ำออกมาคาวและน้อยๆทำให้ใช้เวลาในการให้น้ำนานสามารถกำหนดจุดปล่อยน้ำสู่รากพืชได้และช่วยให้พืชจเจริญเติบโตดีและมีผลผลิตมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการให้น้ำแบบร่องคูเล็กดังนั้นเทคโนโลยีแบบน้ำหยดจึงประหยัดน้ำกว่าระบบอื่น ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะให้มาซึ้งตีนมาถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ําหยดนะการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไอสารปรับสภาพดินบานเย็นล่ะเราทําง่ายมากเลยแค่เราเอาน้ำนะฮะนะฮะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ผสมกับน,น้ําไปเลยเนี่ยเร,เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแบบนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ขยาเนี่เพราะเราใช้ระบบน้ําหยดแล้วเราก็เอาน้ําตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ยใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวนี้เห็นไหมเนี่ยใส่ในท่อไปเลยเนี่ยใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้าปับ๊บไอสารปฏิภาพดินป่าอย่างนีนยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลยนี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทําให้พวกเราเนี่ยลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทําระบบน้ําหยดเชื่อไหมว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสามไร่เนี่ยสองไร่หลับฝานเนี่ยผมจะได้น้ําแค่ ชั่วโมงเดียวพอเลยครับพอแต่ถ้าเป็นระบบเอาน้ํใส่ในร่องได้เต็มเนี่ยถ้าเป็นไดสองนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ยวันหนึ่งไม่พอนะครับและทําให้สาภาพดินเนี่ยมันแข็งด้วยรากดินรากพืชเนี่ยก็จะหากินลำบากแนะนํานะครับถ้าอยากใชใ้เกิดผลเนี่ยให้ใช้ข้าวพุ่กับน,น้ําหยดลดเวลาลดปุย๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น Facebook ด้วยเล่นไลน์ด้วยถ้าเราใช้น้ําหยดแล้วก็ใช้สภาพตัวเนี้ยแต่ถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอะ่ะไม่มีเวลาเล่นลายไม่มีเวลาเล่น a c e b o o k นะครับเข้าใจะนะฮะถ้าเรามองห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลูกมาหรอกแต่ถ้าเรามาใกล้ๆนะครับขอโทษนะฮะข้างนาในนี่คือลูกมะเขือเทศทั้งนั้นนะครับที่ตรงเนี้ยเค็มครับที่เอือดเค็มซึ่งปูก ในการปลูกผักเนี่ยจะให้งานแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะฮะดูนะดูลูกนะฮะเดี๋ยวเราจะพาลูกที่วใช้ได้แล้วฮะเนี่ยดูดูลูกนะฮะด,ด,ด,ดกมากครับอันนี้คือมะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะและทําให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาดแปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณสี่พันต้นเราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะวันหนึ่งเป็นตันนะครับ,นนรบและถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วยไม่ต้องถามเลยรวยอย่างเดียวครับเกษตรกร,ร,กรไม่จนอีกต่อไปนะครับถ้าเราเลือกใช้ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยกยอป่อป้านนะฮะดีก็ว่าดีไม่ดีเราก็บอกว่าเฮียนะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นช่อบอกแล้วว่าที่งับๆเนี่ยมันก็สามารถทําให้ลูกมะเขือเทศตากล้องดูนะเห็นไหมโดกมากเลยมะเขือเทศสูงกว่าหมอปลาเยอะนะหมอปลาสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบสามนะฮะมะเขือเทศตรงนี้สูงสองเมตรฝ่านะครับคือเทคนิคของมันอะ่ะที่มันทําให้มะเขือเทศมันโดกมันงามแบบนี้กม็มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ยใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะลากลากของต้นไม้ห็นไหม ก็หากินได้ง่ายเลยเห็นไหมฮะผิวมะเขือเทศอะ่ะสวยมากเลยนะครับฮะเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาด้านปัิภาพดีนะบานเย็นฮนะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กดซับสไครต์นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง y o u u u e บบานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกรบานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮนะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาก,การันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ